สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์โอ่งเก่า อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ใน ร้านขายโอ่งรัตนโกสินทร์เซรามิก4นะครับภายในศูนย์แห่งนี้นะครับ ก็ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับก็จะมีโอ่งยุคต่างๆนะครับ เป็นตำนานของการโอ่งเลยครับ ซึ่งเท่ากับที่คุยกับซุนสุกชาตินะครับ ปรากฏว่าโอ่งแห่งโอ่ง คนไทยรู้จักโอ่งไม่ถึง100 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ เฮียชาติเลยนะครับว่า ทำอันนี้ผมอยากจะเก็บตำนานไว้ตรงไว้อันนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ช่วงนี้ กำลังพัฒนาระบบเสียงให้ฟังเสียงดังฟังชัดหน่อยนะครับเดี๋ยว ก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอนะครับแล้วก็ไม่ได้เตรียมกับเฮียชาติมาก่อนเลยครับเฮียชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ผมสัญญากับผมขอให้เฮียชาตินำบุคคลเรื่องโอ่งในประวัติศาสตร์มาเล่ากับสู่ฟังนะครับคุณ
จือเหม็งแซ่อึ้ง
จือเหม็งแซ่อึ้ง
คนนี้ถือว่า
ครับผมเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังจากปากเฮียชาติเลยนะครับ
คือคนนี้ถือว่าเป็น มีบุญคุณกับคนราชบุรีทั้งหมด
ครับ
ตำนานโอ่งมังกรโอ่งและมังกร ที่เกิดขึ้นก็เพราะคนนี้
ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
คนนี้ไม่ใช่ญาติผมแต่ถามว่ามีบุญ
ไม่ญาติไม่พี่น้องเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่เลย
ครับผม
แกก็คือเป็นเฒ่าแก่หรือเป็นอาจารย์ของเตี่ยผม
ครับ
แล้วเป็นคนแรก ซึ่ง2475เนี่ย จีนปิดประเทศนะเมื่อก่อนโอ่งทุกใบเนี่ยต้องมาจากเมืองจีน
โอ่งที่ใช้อยู่ในประเทศไทย
เมื่อก่อน
ครับผม
ต้องมาจากเมืองจีนทั้งหมด
ครับ
เมืองไทยยังผลิตโอ่งไม่ได้
ครับเดี๋ยวก่อนพวกมองปากเกร็ดยังไม่ทำ
เพราะ ใช่ ก็คนนี้ถือว่าเป็นยุคต้นๆเลย
ครับ
ก็คือ2475เนี่ยใกล้ๆไล่ๆกันถามว่าโอ่งมังกรราชบุรีเนี่ยเกิดจากคนนี้ คนนี้เล็งเห็น ว่า ราชบุรีเนี่ย ทำผลิตโอ่งได้และ
มีแหล่งดินที่มีคุณภาพ
ซึ่งแกก็ยังไม่ได้เทสไม่ได้อะไรแต่แก
ครับ
วิเคราะห์จากธรรมชาติ
ครับ
ว่าดินราชบุรีเนี่ยต้องปั้นได้เผาได้
ครับ
ซึ่งตัวแกเนี่ยแน่นอนว่า แกอยู่เมืองจีนแกมีอาชีพทำโอ่งอยู่แน่นอน
ครับเป็นคนส่งมาโอ่งมาขายเมืองไทย
แล้ว ถูกต้อง
ครับ
คือแกอาจจะ มีอาชีพดั้งเดิมอยู่ในวงการนี้มีความรู้เรื่องปั้นเรื่องเผาเรื่องอดินทั้งหมด
ครับครับ
แล้วเมื่อจีนปิดประเทศ2475เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
จีนไม่ได้ส่งโอ่งมาเมืองไทยโอ่งขาดตลาด
ครับ
เมืองไทยไม่มีโอ่งใส่น้ำ
แต่ก่อนมุกภาชนะใส่น้ำไม่มี
หัวใจคือต้องมีโอ่งใส่น้ำ
ครับ ครับ
ก็ ท่านเป็นคนจีนข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ครับ
ท่านมีลูกชาย2 คนซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปหมดแล้วเราก็ได้ลูกมาจากตอนนี้ได้ลูกมาจากลูกสะใภ้ท่าน
ครับ
นะฮะก็คือเฮียขออนุญาตชื่อ เฮียก๊กเพ้งนะฮะเนี่ยเป็นแฟนของเฮียก๊กเพ้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ อีกคนหนึ่งคุณสุภรัตน์นะฮะคนโตเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ คนสุดท้ายที่เสียไปก็คือเฮียก๊กเพ้งลูกได้จากลูกสะใภ้ท่านขอมาแล้วเราผมจะไปขยายอีกนะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะขยายอีกให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำกรอบให้สวยขึ้น
ไม่ทำอนุสาวรีย์เลย
ถามว่าตอนเราไม่ใช่ญาติเราจะต้องมีทำเรื่องต้องขอญาติเขาอะไรเงี้ยเขาจะอนุญาตเราหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะลูกชายแก2
ครับ
คนเสียชีวิตกันหมดแล้วเหลือแต่ลูกสาวคนเดียวตอนนี้
เขาเหลือแต่ลูกสาวคนเดียว
ครับและลูกสะใภ้ท่าน
ครับ ก็อายุเยอะแล้ว
ลูกสะใภ้ท่าน ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถามว่าลูกชาย2 คนก็อายุไม่เท่าไหร่เกิดจาก แกรุ่นพี่ผมทั้ง2 คน
ครับผม
ตอนนี้ผม67คนโตถ้าตอนนี้อยู่ก็น่าจะ เกือบ
ครับผม
80แต่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะฮะคุณสุภรัตน์
ครับผม
ศรีตะมาพร
ตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีตะมาพร
ศรีตะมาพรครับ
แซ่อึ้งนะครับ
ฮาแซ่อึ้ง
เดี๋ยวก่อน คนราชบุรีโอ่งในราชบุรีเนี่ยทุกโรงงานทุกอะไรเกิดจากคนนี้หมด
มีส่วนต้องใช้คำว่ามีส่วนเยอะมาก
ครับ
คนเนี้ย เป็นคนแรกแล้ว เล็งเห็นว่าราชบุรีผลิตได้ท่านก็มีการรวมตัวดึงเงินทุนจากเพื่อนท่านหลายคน
ครับ
ที่มาอยู่เมืองไทย
ครับ
ที่เป็นคนจีนด้วยกันมาร่วมลงทุนแต่คนเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าถามว่าเป็นเบอร์หนึ่งเป็นคนริเริ่มเป็นคนออกความคิดว่าราชบุรีผลิตได้ คิดที่จะทำ
ครับผม
แล้วคุณพ่อผมเนี่ยก็เป็นช่าง
เป็นไปเป็นลูกจ้างที่นี่
ที่นี่
ครับผม
แล้ว ก็เรียนรู้จากท่านแล้วคุณพ่อผมเนี่ย มีพรสวรรค์อยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อผมเนี่ยอ่านออกเขียนได้ภาษาจีน อากงส่งไปเรียนก็
ครับ
ทำให้ได้เรียนรู้
ง่ายขึ้น
ถามว่าโรงงานที่อยู่ทุกวันนี้รู้จักคนนี้ไหมรู้จักหมด
ครับ
มีส่วน
ครับ
เพราะว่าอาจจะมีส่วนเริ่มมีส่วนอย่างใดอย่างหนึ่ง
คืออย่างน้อยต้องมีต้นตระกูลเนี่ยไปเรียนจากที่นี่
ทำนองนี้
ครับ
นะฮะแต่ถามว่ามันจะมีส่วนตรงมากตรงน้อยอะไรเงี้ยเราไม่ทราบ นะฮะ
ครับ
แต่ถามว่าคนนี้มีบุญคุณกับคนราชบุรีทั้งหมด ที่
ผมว่าไม่ได้
ใช้คำว่าโอ่งมังกรเมืองโอ่งมังกรราชบุรีคนราชบุรีเนี่ยจะต้องถ้าเปรียบก็เหมือนอ่ะ ท่านเนี่ยเจ้าพ่อโอ่งตัวจริง บรรพบุรุษโอ่งตัวจริง
บรรพบุรุษโอ่งเลย
ตัวจริงของราชบุรี
ครับ ครับ
นะฮะ
ในยุคนั้นนะครับ2475เนี่ยมีโรงงานปั้นโอ่งอันหนึ่งก่อน
ท่าน อาจจะ ผมเนี่ยเกิดไม่ทัน
ครับ
ก็คือผมเกิด2499เนี่ยผมหลังจากนั้นถึง20ปี
ครับ
ท่านอาจจะมีการรวมตัวกับเพื่อนฝูงท่าน
ครับ
ดึงเงินทุนจากเพื่อนๆท่าน แล้ว แต่ความคิดความอ่านความริเริ่มคือท่าน
ครับ
แต่ถามว่าตอนนั้นอ่ะเพื่อนท่านกี่คนมาลงกันเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้
ครับ ครับ
นะฮะมาร่วมทุนกับท่านเนี่ย กี่คน
ตอนพ่อ เฮียชาติมาทำโรงงานโอ่งตอนนี้มีกี่โรงตอนนั้นมีกี่โรงงาน
น้อยมากครับแต่ตอนที่ราชบุรีที่ฮอตๆนะฮะ
ครับ
ที่เราจำได้ก็คือ49โรงงาน
เคยมีโรงงานปั้นโอ่ง49โรงงาน
ที่ช่วงที่บูมที่สุด
ครับ
รุ่งโรจน์ที่สุด
ประมาณพ.ศ.ไหนครับ
ก็ ผมว่าตั้งแต่พ.ศ. 2500 เศษๆเนี่ย
ครับ
500มันจะขึ้นมาเรื่อยฮะ โรงงานจะเพิ่มขึ้นเลย510 520 530โรงงานที่ผมเกิดเนี่ย537ตัวผมเองเนี่ย
โรงงานเนี้ยโรงงานของเฮียชาติเนี่ย
52537
มาเป็นของงานเองแต่ลงเป็นโรงงานของพ่อมาก่อน
ของคุณพ่ออยู่ฝั่งนู้น
ครับผม
คุณพ่อมา2515
2515เป็นโรงงานแรกของพ่อของตระกูล
ครับแต่คุณพ่อทำกับหุ้นส่วนมาก่อน
ครับผม
2-3 โรง
ครับผม
แล้วก็แยกจาก3หุ้นเป็น2หุ้นจาก2หุ้นมาเป็นรัตนโกสินทร์เนี่ยเมื่อ2515
เฮียชาติโอ่งจากราชบุรีเนี่ยเท่าที่ตามได้ส่งไปถึงจังหวัดไหน
ทั่วประเทศไปลาวไปเขมรไป ใกล้ๆบ้านจังหวัดใกล้เคียงประเทศใกล้เคียงลาวเขมรเนี่ยไปมาหมดแล้ว
โอ่งจากเมืองไทยเนี่ยครับเป็นสินค้าส่งออก
ครับแต่กระถางเราเนี่ยทุกวันนี้เรายังส่งออกต่างประเทศนะแต่มันน้อยลงออสเตรเลีย
กระถางดินเผาเนี่ยส่งนอกอยู่
ยังทำอยู่แต่น้อยตัวเลขมันลดลงลดลง
ครับผม
เราก็ยัง หลายๆโรงเนี่ยก็ยังส่งอยู่อเมริกาออสเตรเลีย
ครับผม
เบลเยียมเรายังส่งออกอยู่คือไปทั่วหมด
เฮียชาติครับโอ่งมาเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะโอ่งที่อายุเก่าแก่ที่ผลิตเมืองไทยนี่พ.ศ. 2000
4475 2475เนี่ยฮะกลุ่มนี้
ในร้านนี้ไง อ๋อในกลุ่มข้างหลังนี้2475
ครับ
มีสัญลักษณ์อะไรเป็นพิเศษครับ
ดูจาก คล้ายพระเครื่องดูพิมพ์ทรงดูรูปแบบ
ครับ
คล้ายกัน
คล้ายกัน
ต้องคือใบไม่ใหญ่
ครับผม
จุน้ำได้ประมาณ4 ฟีต คือ ทุกอย่างผมเกิดไม่ทันแต่ผมก็ ดึง ลูกคุณจือเหม็งเข้ามา วิเคราะห์ว่าอันนี้ใช่ไหมทันยุคไหม
ครับ ครับ
รุ่นไหน ก็เหมือนกับ การเราก็มีครูเหมือนพระสมเด็จเนี่ยมีอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้เราก็ดึงผู้รู้ถามว่าเรารู้จริงไหม เราก็รู้ระดับหนึ่งเราก็ดึงลูกคุณจือเหม็งดึงรุ่นพี่รุ่น อารุ่นอะไรมาวิเคราะห์ด้วย
ครับ
ว่า อันนี้มันอยู่ยุคไหน
ครับ
อันนี้มันอยู่ยุคไหน นะฮะ
นี่นะครับคือทุกอย่างในประเทศนี้มีประวัติศาสตร์แต่พอเอิญเขาไม่บันทึกไว้ตอนนั้น
ถูกต้องฮะ
อันนี้คือโอ่งในปี 2475
ประมาณนั้น
โอ่งเกิดมาในบ้านเรานี้ยังไม่ถึง100 ปี
ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็25บวกอีก66ก็25 66 80 90กว่าปีนะฮะ
90 กว่า
91 ปีตอนนี้
ยังไม่ครบ100 ปีโอ่ง
ใกล้เคียง นะฮะแต่ถามว่า ตอนนี้จากบูมที่สุด49โลเนี่ยตอนนี้เหลือ22โล
เหลือ22โรง
ลดลงลดลงไปเรื่อย
ทั้งจำนวนโรงงานที่ลดลงแล้วก็
คนงานช่าง
ผลงานก็ลดลง
ลดลง
โดยปริยาย
แต่เราก็พัฒนาขึ้นนะพัฒนาขึ้นไม่ใช่
พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นมากยิ่งขึ้น
ได้ให้มีสีสันมี ลักษณะมีความเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ประยุกต์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ไอ้ตัวโอ่งเปล่าๆขายลำบากแล้วเดี๋ยวนี้
ยากมากนะแล้วช่าง
แต่ก่อนรถเล่ขายโอ่งเรือเล่ขายโอ่งมี
มีครับ มันกลับกันฮะคุณไตรเทพมันกลับกัน ความต้องการของตลาดลดลงแต่ตรงกันข้ามวัตถุดิบหายาก
ครับ
เรายังเผาฟืนอยู่พวกโอ่งใหญ่เนี่ยช่างก็หายาก มันตรงกันข้ามทวนตลาด ของขายไม่ดีแต่ต้นทุนมันสูงขึ้น
ครับ
ช่างหายาก ค่าแรงสูง ต้นทุนการผลิตสูงแต่ของเนี่ย ผู้ บริโภคหรือปริมาณที่ต้องการใช้เนี่ยน้อยลง
เฮียชาติอย่างนี้เนี่ย พอพ้นยุคเฮียชาติเนี่ยหรือพ้นยุคเราเนี่ยโอ่งจะไม่มีแล้ว
มันจะต้องเปลี่ยนไปแน่นอนมันอาจจะต้องเป็นของฝากของที่เล็กแต่ไอความเป็นมังกรห้าเล็บลิ้นยาวของเราเนี่ย
จะไปอยู่ในผลิตภัณฑ์อื่น
อยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นแปรรูปไปในทาง
ครับ
แปรไปในเรื่อยกระถางต้นไม้ เป็นกระเบื้องอะไรต่างๆอีกมากมายที่เปลี่ยนไป
อีท่านมังกรห้าเล็บทุกคนทุกโรงงานโอ่งมีใครไปจดเป็นของตัวเองไหม
ไม่ฮะยังไม่มีอย่างผมก็ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ใดๆเพราะว่าถือว่าคนราชบุรีมีสิทธิ์ทำแล้วเราก็ไม่อยากไป
ครับ
ถ้าเราไปจด
ไปปิดกั้น
ถูกครับเพราะว่า จะไปบอกว่าเราเนี่ยเบอร์หนึ่งแต่จริงๆแล้วรุ่นพี่รุ่นอารุ่นอะไรเนี่ยเขาอาจจะคิดมาก่อนเราแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะไปจดทะเบียนเราก็เลยไม่อยากปิดกั้นตรงนั้น
คือถ้าปิดกั้นทำให้
แคบลง
ให้ธุรกิจโอ่งไปยิ่งลำบากขึ้น
แคบลงเพราะว่า เราก็อาชีพเดียวกันนะฮะเราก็ถือว่า
ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ได้ดีกว่า
ครับ
มาด้วยกันไปด้วยกัน ให้ราชบุรีเราอยู่ได้จรรโลงอยู่ได้นะฮะเผ่าพันธุ์มังกรให้มันไปได้
เฮ้ย ไอ้คำว่าราชลีเมืองโอ่งก็จะสูญหายไปเรื่อยๆสูญหายไปเรื่อย
แน่นอนฮะมันก็จะกลายเป็นตำนานไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยแต่ถามว่า
ๆครับ
ถ้าหน่วยราชการหลายหน่วยก็เขาเป็นเขามีส่วนช่วยนะฮะ ที่เราทำงานเป็นกลุ่มทุกวันนี้เรามีสมาคมเครื่องปั้นดินเผาราชบุรี
ครับ ครับ
เราก็มีหน่วยงานของราชการมาช่วยเราบ้างแต่ถามว่าเงินสนับสนุนนี่ไม่มีแต่เราก็อาจจะมีด้านเทคนิคของ
ครับ ครับ
MTech กรมวิทย์อุตสาหกรรมจังหวัดอะไรเนี่ยก็เข้ามาช่วยเราระดับหนึ่งแต่ถามว่าไอ้ที่ว่าจะมาช่วยทุกเรื่องเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องดิ้นรนเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ย ที่มารุมเร้าเนี่ยมันเยอะมากในช่วง3 ปีเนี่ย
ครับ
ครับ
นี่นะครับ
โอเคครับ
มาเจอก่อนที่ตำนานจะสูญหายคนจือคุณจือเม้ง
แซ่อึ้ง
เขามีชื่อเล่นไหมเฮียหรือเฮียเม้ง
ยอมรับว่าผมเนี่ยไม่ทันแล้วก็ไม่กล้าถามลึกถึงขนาดนี้
ว่าเขาเรียกว่าเฮียอะไร
ใช่เพราะว่า เราผมไม่ทันผมเข้ามาในวงการนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ผมไม่ทันตัวผมเนี่ยไม่ทัน
ถ้าลูกหลานดูอยู่นะครับช่วยเขียนไว้ในคลิปหน่อยครับว่าคุณจือเม้งเขาเรียกว่าเฮียอะไร อันนี้นะครับ คนที่มีคุณต่อเมืองโอ่งราชบุรีตัวจริง
ครับ
ไม่มีคนอื่นแน่
คืออาจจะมีในยุคนั้นท่านดึงเพื่อนท่านมากี่คนไม่รู้แต่ ท่านเป็นตัวริเริ่ม
เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำแต่ถามว่าโรงงานเบอร์หนึ่งตอนนั้นโรงแรกที่มีหุ้นส่วนเนี่ย
ครับ
อาจจะมี 4-5 คนหรือ10 คนเราไม่รู้
ครับ
แต่ท่าน อาจจะเป็นความคิดริเริ่มคนแรก
เฮียชาติโอ่งที่ออกจากเบ้าหลีเนี่ย เป็นร้อยล้านใบไหม
ผมว่าถึงเวลานี้เกินแน่นอน มันมีแตกมันมีเสียหายแต่มันทนนะทนแดดทนฝน
ครับ
ครับ
โอ่งราชบุรีกับโอ่งปากเกร็ดคนละโอ่งกันนะครับ
องค์ปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นของเขานะฮะ
ครับ
แต่เราก็ไม่สามารถไป
เดี๋ยวผมจะไปหาโรงงานปั้นโอ่งที่ปากเกร็ดดูว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
แต่เขาก็เป็นยุคคล้ายๆเรา
สถานการณ์ของโรงงานปั้นโอ่งในประเทศนี้คล้ายกันเป๊ะ
100% เพราะว่าโอ่งตอนนี้มันไปจัดส่วน
ครับผม มันถูกทดแทนด้วย ผลิตภัณฑ์อื่น
พลาสติก
ครับผม
แท้ง นะฮะวัสดุใหม่ๆเยอะแยะแล้วก็
โอ่งกลายเป็นเครื่องประดับ
กลายเป็นเครื่องของจัดบ้านจัดสถานที่ไป
มากกว่าเป็นเครื่องใช้
ถูกต้องแล้วครับ
เฮียชาติในอดีตนะครับถ้าคนมีโอ่งถือว่ามีฐานะ
ครับเรายังเก็บไว้องค์เก่านะครับก็ ของเราเนี่ยทำเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีโอ่งจากเมืองจีนเนี่ยที่เราเก็บสะสมไว้อยู่ด้านบนและด้านล่างนิดหน่อยเนี่ย
ก็ตามไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับเพราะแล้วเราก็ผ่านมาใครสนใจเนี่ยเข้าชมได้เลยเราทุกอย่างเราเปิดหมด8 โม
ไม่เสียตังค์
งถึง5 โมงเย็นฟรีนะฮะเพื่อเป็
ครับผม
นวัฒนธรรมเป็นการเผยแพร่การจรรโลงไว้ของโอ่งราชบุรีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ